สวัสดีครับวันนี้พี่ดอนมีเคสสุขภาพแชร์เคสอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเคสของผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้
อืมเป็นคือเคสนี้เป็นเป็นเป็นแล้วหรือยังไม่เป็นนะครับ
ครับผม เเขาเพิ่งรู้ตัวครับ จากการตรวจประจำปีของเขา
อืม
ตอนแรกเขาก็สอบถามมาว่าไม่ทราบว่าเจลของคุณเนี่ยสามารถช่วยเรื่องมะเร็งได้ไหม
อ๋อ
นะครับเราก็เลยตอบว่าได้ครับเเขาก็เลยเหมือนกับทำการ add เข้า add
คนป่วยมาคุยกับเรา
มา ก็เลยให้เขาส่งผลที่เขาตรวจได้มา ผลที่ได้เนี่ย มีค่าตัวที่เรียกว่า CEA
ครับค่ามะเร็งเนาะ
นะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่
โหก็เกินมาตรฐานไปเยอะ
นะครับ เกินไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี
แล้วเขามีเขามีอาการอะไรเรื่องท้องผูกท้องถ่ายท้องท้องไม่ดีอะไรหรือยังอะครับ
เเขายังไม่ค่อยมีอาการมากเท่าไหร่ อาจจะมีมีอาการอ่อนเพลียบ้างเขาบอกว่ามีอาเจียนบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ หลังจากที่ได้ดูดูตัวตัวเลขแล้วเนี่ยครับ ก็ลองปรึกษาคุณโจว่าเนี่ยเคสนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คุณโจก็แนะนำว่าโอเคเราให้ทานนะครับ UMI นะครับ
ครับ
สามซองต่อวัน
ต่อวันเอ๊ะถาม
แล้วก็
ก่อนอื่นถามนิดหนึ่งครับคือที่เขาบอกว่ารู้สึกว่ามีความเสี่ยงหมายความว่าเขายังไม่มีอาการแต่ไปตรวจแล้วเจอ
ฮาร์ดหนึ่ง ใช่ครับ เนื่องจากว่า แพทย์เขา recommend มา อันเนี้ยเริ่มมีความเสี่ยง
ของการเป็นมะเร็ง
นะครับ เพราะว่ามันมีค่าอีกตัวหนึ่งก็คือค่าภาษาอังกฤษในนั้นเขาเรียกว่า platelet count
ก็คือตัวของเกล็ดเลือด
ก็คือนับนับเกล็ดเลือดเนี่ยครับ
ครับ
อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น
คือมันขึ้นไปสูงผิดปกติเพราะว่าจะมีการเหมือนเหมือนร่างกายผิดปกติ
ปรี๊ด ใช่ครับ ครับเราก็ในชุดแรกก็คือให้เขาทานเป็น UMI แล้วก็มีฮาร์ดด้วยหนึ่งซองนะครับ
อืมเม็ด UMI วันละสามซอง
ช่วงแรกล็อตแรกนี่ถือว่าทานได้แค่สองซอง
คือเขามีงบจำกัด
อ่ามันงบจำกัดในช่วงแรกนะครับ
อ๋อครับ
คืออพอทานใกล้ๆหมดแล้วเนี่ย พอครั้งที่สองเนี่ยก็เลยแนะนำเขาว่า ขอเป็นอย่างนี้แล้วกันขอเป็นทาน UMI สามซอง
อืม
ก็เลยซื้อไปสองกล่อง
ครับ
แล้วก็ทาน UMI วันละสามซองในช่วงเดือนตุลาคม
ก็ประมาณสองเดือนก่อน
เพราะว่าในเอกสารเนี่ย
อ่ะเดือนหนึ่ง
หมอเขาจะนัดตรวจอีกทีก็คือวันที่สามพฤศจิกา ในช่วงตุลาคมก็เลยทานไป ตามที่แนะนำนะครับ
อืม
แล้วก็มีการให้ความรู้อย่างอื่นไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อวันที่สามพฤศจิกาที่เขาไปตรวจใช่ไหมครับ ผมก็สอบถาม ติดตามเข้าไปนะครับ
อืม
สักพักหนึ่งเขาก็ แจ้งมาว่าดีขึ้นมากเลย ค่า CEA นะครับ จากที่เมื่อกี้ผมบอกว่า สิบห้าจุดสี่ ปรากฏว่าเหลือ ศูนย์จุดห้า
โหลดแทบไม่เหลือเลยนะครับ
ส่วนค่า CEA
ครับ
จาก สี่ แสนหก ลดลงมาครับลดลงมาเหลือ สามแสนห้า เขาก็รู้สึกเขาบอกเขาดีใจมากที่เขาได้มาเจอเจลนะครับโดยที่โดยที่หลานแนะนำมา
อืม อืม อื
นะครับ
มครับก็คงจะกินต่ออีกสักพักหนึ่งเนาะ
ใช่ครับก็คงจะแนะนำให้เขากินต่อเพราะว่าก็จะได้
ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งอืม
ใช่ครับผมลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งไปด้วยครับอันนี้ก็เป็นเคสเคสมะเร็งแรกๆของของที่ได้เจอนะครับ
อืม อืมโอเคครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณพี่ดอนมากๆเลยครับ
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.